วันนี้ครับ เมนูของจากกองครับ เมนูพิเศษครับ
หมูป่า
พริกหมูป่าครับ
เดี๋ยว หมูป่านะ ป่าอะคาเดมี่
ของกินต้องหลากหลายครับ ตามนโยบายจากกองครับ
สร้างช่องยูทูบเพจ
<coughs> ใส่เครื่องแกงครับ
คั่วมันหอม
ใส่น้ำมัน อาหารต้องหลากหลายครับ ตามนโยบายจากกองครับ วันนี้ ผัดเผ็ดหมูป่า เมนู หอมเข้ากล้องเลยครับ
เริ่มหอมแล้วครับ
พริกแกง จัดจ้าน ใส่ เนื้อหมูลงไปครับ หมูแก่นะครับตัวนี้ ไม่มีมัน หมูป่าไม่มีมัน เด้งไฟขึ้น ไม่มีมันนะครับหมูป่า หอมเข้ากล้องนะครับ หอมเครื่องแกงกับพริกไทย เผ็ดจนแสบลิ้นครับ นี่ครับ ใส่นมครับ
คาร์เนชั่นครับ
นมคาร์เนชั่นครับ นมคาร์เนชั่น
ทิ้ง
ใส่อะไรเนี่ยผักอะไร
ใบมะกรูดใบยี่หร่า
ใบกูดใบยี่หร่า
กระชายครับกระชายแล้วก็
กระชาย
พริกไทยอ่อน
ไทยอ่อน
กินขี้มือไปด้วยครับ เคล็ดลับคือขี้มือนี่แหละ
มันโดนความร้อนไปมันก็สะอาดครับ
แล้วน้ำจากผักมันก็ออกมันก็จะพอดี
แซ่บครับ คลุกเคล้าครับ คนให้เข้ากันครับ หอมแล้วครับ เริ่มหอมแล้ว หอมพริกไทย กับเครื่องแกง
ปรุงนะครับ
ใส่ผงนัวครับ <laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย
อะไร
ใส่ ทิพรส หอมหวนครับ หอมหวนชวนหน้าหลงไหล <laughs> ไว้ครับ
ปิดไว้ไฟอ่อนๆ
ไฟอ่อนๆครับดีไฟอ่อนๆประมาณกี่นาทีครับ
ประมาณสัก5 นาทีก็สุกหมดละ
พร้อม
ไม่ถึง5เราแค่3ก็พอ
พร้อมเสิร์ฟครับ
เพราะมันสุกอยู่แล้ว
สุกแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟ3 นาที ตักใส่จานนะพร้อมเสิร์ฟครับเดี๋ยวคอยดูตอนตักใส่จานครับ นี่ครับ
อยู่ว่า
เสร็จแล้วครับเสิร์ฟแล้วใส่จานครับชิมไปแล้วครับ อร่อยครับ